นะครับนี่คือการ TGMT ShockLife นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Inder Eagle นะครับกับ ไฮโซสกีมนะครับ อย่าลืมนะครับเว็บ ShockLife มีแล้วนะครับ ตรงด้านล่างนี่เลยนะครับ เอส เอ็ม เอส เปิดยัง เปิดใช่ไหมตากล้องเปิดใช่ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในป่าไม้นะครับ อยู่ในหมู่บ้านของ Silent Hill นั่นเองนะครับ ที่รู้จักกันดีมากๆเลยนะ รู้จักกันแบบว่าสุดยอดนะครับ ตอนนี้นะครับไฮโซสกีมเขาเป็นหมอหรือเปล่านะนะครับ ไปเลยครับนำนำนำตากล้องนำนำนำ
น
ไม่นำกูนำ
<laughs> ไม่เดินตามพี่จะเดินอย่าเดินเดินเกาะกลุ่มกันไว้ เดี๋ยวหลงนะครับ
ก็กลมเข้าก็
หลงง่ายนะฮะ เอาว่าตามตากล้องมาดีกว่า
ตามพิธีกรไอ้พี่พี่พิธีกรตากล้อง ไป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  เฮ้ย
ข้างหน้าเราเนี่ยฮะ รู้สึกเหมือนจะเจอแล้ว
ทำไมมีติดป่า
นะฮะข้างหน้า
อย่าอย่าอย่าทิ้งกันนะ
นะฮะ เห็นหน้าต่างไหมฮะ คุณหยุดดูก่อนนะครับ
หน้าต่างไหน
ลองมองจากตรงนี้นะฮะ เห็นหน้าต่างไหมครับ
ไหนไม่เห็นนะ เห็นแต่ต้นไม้
ำไหนหน้าตุง
ไม่เห็นหน้าตุงหน้าตุงที่ไหน
นะฮะนี่
หน้าตึงหน้าตึง
ไหนนะ
นะฮะ เดินตามมาฮะ
เดินตามไป
เป็นไม่คน
นะครับ
แต่ตากล้องขี้ติดตูดแล้วครับเนี่ย
นะฮะ เห็นไหม
<laughs>
บ้านครับ บ้านครับ หยุดแค่นี้ก่อนครับหยุดแค่นี้ก่อนครับ
อ่าอ่าเข้าใจครับว่า อ๋อเห็นแล้วครับเห็นบ้านแล้วครับ
โอ้ น่ากลัวจริงๆครับแค่ดูจากภายนอก
ไปครับ
สวรรค์สวรรค์
นะฮะ เรามาดูเออรอบๆบ้านกันดีกว่า
ไปครับตากล้องครับ
รอบบ้านนะ
พิธีกรระวังข้างหน้าครับ
เจอแต่ตากล้องครับไม่มีอะไรครับพิธีกร
เราสามารถมองเข้าไปได้ข้างในนะฮะ ก็จะเห็นบ้านร้างเก่าๆ
เห็นแต่เตียง เข้าทางไหนครับตากล้อง
อ่า นี่ครับ ใครจะเป็นคนเปิด
เปิดใช่ไหมครับ
เปิดซิงครับ เปิดซิง
อ่านะครับผมขอใช้สิทธิ์นะครับไฮโซสกีมไปไปเปิด
นั่นไงไงนั่นไง ไม่รอด
ไปเลย
เปิดไม่ออกเปิดไม่ออก
ไม่มี
จัดการครับ
เข้าทางนี้ได้ไหมฮะพิธีกรพิธีกร
ไม่เห็นมีอะไรเลย กูเสียวนะครับเนี่ย
อ๋อ เข้าไม่ได้นะ เราไปดูหลังบ้านกันดีกว่า หลังบ้านจะว่าผมว่าน่าจะมีทางเข้า
บ้านนี้ใช้ไม้ฝาเชื้อราครับผม
ด้านหลังอ่าอ่า ตามตามพิธีกรเข้าไป
ผมบอกแล้วว่าไม้ฝาเชื้อรามันถึก
ซี อี โอ เอ สีกับตัน ไอ้ยา ไอ้ยา
บรรยากาศหลังบ้านนี่ ชวนขนลุกครับ
ครับผมขนลุกมากเลยครับ
ขนตูดลุกครับ
แล้ว
ประตูไม่เห็นเปิดเลยครับไม่มีประตูเลยเห็นเห็นปุ่มไหมครับเนี่ยเหมือนจะมีเป็น
จะเข้ายังไงเนี่ย แล้วกูจะเข้ายังไง
อย่าง สงสัยต้องใช้ทีมงานแล้วครับ ใช้ทีมงานนะ หรือว่ามันต้องมีกลไกหลอกเรา
มีกลไกหากลไกก่อนดีกว่า
ต้องหลอกเราเนี่ย
รู้สึกเหมือนว่าต้องเก็บหินมาอ่าใช่เปล่าวะคงไม่ใช่อ่ะ มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมเหมือนไข่อะไรอ่ะ
เออต้องเก็บหิน หาหิน
ช่องสี่เหลี่ยมอ่ะ
หาหินแล้วก็มามา
หินหินหินที่ผมเล่นครั้งแรกมันก็เป็นช่องสี่เหลี่ยมเงี้ยแหละ
หาหามาหามา แล้วตากล้องเข้ามายังไงครับไม่อยากรู้
ผมโนคลิปเข้าไปครับ
เร็วมากเลยครับ อ๋อหาหาหินหาหิน
ไม่ ไม่
เดี๋ยวครับ
จ้าผมเจอแล้วผมเจอแล้วมันอยู่ที่ศพอยู่นี่มันอยู่นี่
ไหนไหนไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับ
อ้า
เจอแล้วครับ
อย่าเพิ่งครับ
อยู่นี่ครับพากูกลับบ้านเร็วครับ
พิธีกรพิธีกรมานั่งไว้ดิผมอยู่หน้าบ้านเนี่ย อ่ะดำนำหน่อยนำหน่อย
เอามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อ
มาดูนะครับดูนะครับ
เราจะทำการสแตมป์ครับสแตมป์
มาแล้ว
อะไรครับคุณไฮโซ
อ่ะเปิด
ไฮโซ
นั่นเลย นะไฮโซไป
ออกมา
ผมกลัว
เอางั้นโอเคงั้น
ผมกลัว
งานลบละ โอเค
ไปที่ห้องไปที่ห้องดีครับอย่าเดินมั่วฮะ
อ้าว ผมว่าต้องขึ้นบันไดครับ
เราต้องหาต้องหาอีกแล้วครับ มันให้หาอีกแล้วครับ
ไปบันไดฮะบันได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 ตามมาตามมา
ตามไปครับ
เดี๋ยวหยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อน
ตายหายเฮ้ย ชิบหาย
คือบันไดมาหยุดก่อนหยุดก่อน
จะโกน
โอเคฮะนี่เป็นห้องอุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประตูประตู
เฮ้ย
ประตูล็อกครับ
ประตูประตู
บ้านนี้เปิดได้ครับ
ว้าว
เฮ้ยมีเสียงมีเสียง
หมู่บ้านบ้านน่าจะเป็นบ้าน เฮ้ยเฮ้ยชิบหายเฮ้ย
อะไร
อะไรครับอะไรครับ
เฮ้ยเฮดแคปเฮดแคป
ตุ้ม
เฮดแคป
ห้องนี้ นี่โอ้ตกใจเลยอ่ะโอ้
เฮ้ยเขา
โอ้ยลองไม่เปิดไฟดูดิอย่าปิดไฟครับปิดไฟปิดไฟจะได้อารมณ์มาก
ด้านด้านด้านล่างครับปิดไฟนะปิดไฟทุกคนปิดไฟเขาได้ลมมาก เฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดเปิดเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
เปิดไฟคนเดียวครับ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเห็ดแกะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ย เฮ้ย เสียงใครเอ้ย
อยู่ตรงกันไว้อยู่ตรงกันไว้อยู่ตรงกันไว้
อยู่กับกลุ่มอยู่กับกลุ่ม
เปิดไฟเปิดไฟคนเดียวเปิดไฟคนเดียว พิธีกรเปิดไฟคนเดียวพอ
เจอนมครับเจอนมเจอนมเจอนม
เปิดเปิดเก๊ครับเปิดเก๊เปิดเก๊เปิดเก๊กด อี เปิดเก๊ครับ
นมนม
เชี่ยแม่งหลอนเลยฮะ
มาครับพิธีกรเปิดไฟได้คนเดียวนะครับอย่าลืมนะฮะ อุ้ย
ทีมงานครับกินนมเพื่อสุขภาพไหมครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรวะ โอ้โหที่แท้คุณอยู่เอ็น
หาหา
พี ซี
ชิบหาย
อุ้ย
เออเสียงเสียงเสียง
เสียง เฮ้ยชิบหาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยน่ากลัวเอาแบบเนี้ยบอก
แสก
เชื่อ
เฮ้ย
แสกหน้ากูเลย
เชื่อยังครับเชื่อยังครับว่าหลอน
ชิบหายแล้วอ่ะหนักกว่าที่คิดนะเนี่ย มันมันมันแบบว่าหนักกว่า มันอยู่ในศพหรือเปล่า
นี่หาอะไรเนี่ย
กุญแจกุญแจเปิด
เขาต้องหาไอ้นี่มาเสียบไอ้นี่หรือเปล่า
ก็ใช่ไงเราหากันอยู่ไง
เนี่ย อ๋อเพิ่งเข้าใจเพิ่งเข้าใจ
ปิดไฟปิดไฟครับปิดไฟครับ
แคบ
ต้องปิดไฟด้วยใช่ไหม เฮ้ยทางนี้เปิดได้แล้วเฮ้ย
นี่ก็เปิดได้เปิดได้
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
ชิบหายครับทางไหนครับเนี่ย
มีอะไรเข้าไปก่อน
ทางเข้าไปเลยครับ
ตัวเดียวกันครับผม
มาตัวเดียวกันครับ เฮ้ยเชี่ยไม่เลย
เฮ้ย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 
เฮ้ย อย่าขวางอย่าขวางอย่าขวาง
เข้าไปได้เฮ้ยประตูหาย
เฮ้ยชิบหายมันเป็นกับดัก เป็นกับดักเฮ้ย
เฮ้ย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 อุ้ย มาดูทางนี้หน่อยครับ
ทำไมเถอะนั่นน่ะ
มายังไงครับเนี่ยตรงเนี้ย เมื่อกี้ผมเดินมายังไม่เห็นเลย
เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ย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 
ห้องห้องเมื่อกี้มีอะไรเปล่า
โครงกระดูกโครงกระดูกเฮ้ย แหมมารอบนี้แต๋วแตก ทีเดียวนะฮะ
ห้องห้องเมื่อกี้ตรวจยัง ห้องเนี้ย ห้องนี้ครับห้องเนี้ยตรวจยัง
ผมเข้าใจแล้วว่ารายการนี้ทำลายจริงๆ เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย
นี่ครับคุณเจอฮะ
เจอด้านที่หนึ่ง เจอที่หนึ่งแล้ว
อะไรครับพี่กรณ์ลงไปเสียบ
ไหนครับ
เจอที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมไปประกอบพาผมไปประกอบก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนแน่
เจอแล้วอันหนึ่ง
รู้สึกขนลุกแบบบอกไม่ถูกเลย
เจอแล้วครับอันหนึ่ง เหลืออีกสองอันครับไปครับ
สามอันนะฮะบ้านแค่นี้นะครับจะมีสามอันเลยเหรอ ถึงแล้ว
โอ้โหผมเริ่มเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ยต้องมาถ่ายหน้าพิธีกรด้วยเนี่ยเหมือนเหมือนช็อกเหมือนไรช็อก ถ่ายหน้าแล้วก็บอกว่าไม่ไหวแล้วครับเนี่ย กูไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> ไม่ได้หรอกครับอยากอยากแหกหน้า
ต้องกำใจครับเพราะเราคือ TGMT ShockLife
โดนมันมากครับเอาไปไว้ติดกะโหลก
เฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เข้าไปดูห้องนั้นอีกคิดละอีกรอบนึงครับ
พิธีกรเข้าไปดูหน่อยพิธีกรมีไฟอ่ะพิธีกรมีไฟอ่ะเข้าไปดูหน่อย
เฮ้ย
พิธีกรเขาแก่แล้วครับเขาไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่อ่ะ
เปิดไปเถอะไอคนมีไฟไปเลย ไปไปเข้ามา ไม่มีนะ วันนี้ห้องนี้ห้องนี้ครับ
เสียงใครหัวเราะวะเฮ้ย speed เฮ้ย fast fast ซอมบี้ โยนนมให้มันกินโยนนมให้มันกิน ช่างเป็นนมที่รุนแรงมาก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 
เดี๋ยวครับ เสียงเสียงอะไรอะ
มองอะไรไม่เห็นเลยมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ย
พิธีกรส่องพื้นหน่อยพิธีกรส่องพื้นหน่อย
สองพื้นแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไร
เสาไฟเสียงอะไรเฮ้ย
อุ้ยชิบหาย
แล้วจะออกยังไงเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไร
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไปมั่งเปิดวิทยุตรงนี้เนี่ย
ได้ยินเสียงมาจากข้างบนอะ
ขอบคุณครับ
หลอนแล้วเนี่ยเริ่มหลอนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มันรู้สึกเอ้ยอ๋อ
ข้างนอกแม่งอย่างหลอนน่ะ
โหลองมองบรรยากาศจาก
ผมว่ามันเอ้ย
มองบรรยากาศจากหน้าบ้านนี่ก็ สุดยอดมาก
ตาข้างไหน
แต่กล้องอยู่กับยาย
จ้า นั่นไง
มาจากทางขวาครับ
เฮ้ยผู้ชายเว้ย
แล้ว
ไปครับเข้าไปยินเดอร์ยินเดอร์ยินเดอร์อีเกิลเข้าไป
คน คนอยู่ตรงกระจกระวังนะฮะ
เปิดปืนครับ
นะฮะลองนั่งดูนะอาจจะเป็นที่ผูกคอตายนะฮะตรงนี้
เฮ้ย
คนนี้คือทีมงานรุ่นก่อนหรือว่าครับหรือ
มาแล้วไม่ได้ออกไปอีกเลย
ก็คงฆ่าตัวตาย
ไว้อะไรเขา
เฮ้ยกล่องสมบัติครับลองเปิดดูดิ เปิดดู
เปิดเปิดเปิด
อ้าว
กล่องเปิดเปิดกล่อง
แล้ว
อ่ะเปิดเปิดกูเปิดไม่ได้เฮ้ยแขกเปิด
มันมีกับดักหรือเปล่า
เจอแล้วครับกูแจง
เจอนี่แล้ว เดี๋ยวนึงถอยถอย มาเร็วมาเร็ว
นี่แค่ในบ้านนะเนี่ยนี่แค่
ทางกลาง
ห้องแรกนะเนี่ย
โอ้ยปวดหัวแล้วหลอนเกิน หลังบ้านอะในเนี้ย เฮ้ยอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวผมว่า
นี่ไงเปิดแล้วประตูเปิดแล้วห้องน้ำเปิดแล้วห้องน้ำทางนี้มาเร็ว
รบกวนปิดไฟด้วยครับ
เฮ้ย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 
ไฟปิดไฟปิดไฟ ชิบหาย
เออ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันหล่นมาแล้วนะไงที่พื้นน่ะที่พื้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวม็อบนี่หว่า
<laughs> ไม้ถูพื้น
แม่งหลอกกู
นั่นนั่นนั่นมันแปลกแปลกไหมว่าห้องใต้บันไดมันน่าจะมีห้องใต้บันไดนะเออ
ห้องคงหลังเยอะฮะ
ไม่ต้องห่วงนะครับนี่แค่ด่านแรก นี่แค่ด่านแรกนะครับมันมีอยู่สามด่าน
นะครับเหลืออีกสองแมต เหลืออีกสามแมต
แค่ด่านแรกก็ปวดขี้แล้วนะฮะ
เดี๋ยว
ผมว่าให้ทีมงานมาเลยไหม
เฮ้ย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 มันซ่อนอยู่นี่ครับอยู่นี่
เอ้ยนี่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 
ผมไม่ได้มอง
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ย
แม่ลูกแม่
เกือบแล้วครับ
แทบคลั่ง
แม่
เฮ้ยหายหายเฮ้ยหายไปไหนเฮ้ย
นี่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  ที่เท้าที่เท้า
เอาไปไปไป อ๋อเปิดแล้วทุกคน เอาไป
ระวังนะฮะ
มีทางลงไปข้างล่างครับผม
อาจจะเกิดการโหลดแมปสองต่อนะฮะอาจจะมีการค้างหรืออะไรสัก
ผมไม่ติดตะกล้องเลยครับ ผมไม่ติดตะกล้องเลย
ตะกล้องตะกล้อง
ตากล้อง ตากล้องตากล้องไป
ตะกล้อง
เออกูอีกแล้ว
ตะกล้องพิสูจน์ครับ
ตากล้องไป
ตะกล้องใช้สิทธิ์
เออกูลงไม่ได้
ปาด